สวัสดีครับ อีกหนึ่งคันครับ มีได้น้อยในท้องตลาดนะครับผม Toyota Hilux Vigo นะครับ Vigo Prerunner ตัว E นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ มาพร้อมกระจังหน้า วี เอ็น Turbo นะครับผม เป็นสีเทาตัว Prerunner ยกสูงนะครับ ตัวสูงเลย แต่เป็นสีเทาสีสวยรอบคันสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาเลยครับ มาเลย มาเลย สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ได้เป็นยางดีสี่เส้นแม็กยางสวยเลยนะครับ จกไฟเลี้ยวโครเมียมครับ ปรับขึ้นลงบนซ้ายขวาได้ปกติ เป็น smart cab ข้อดีคือตรงนี้ เป็นตัวสูงแล้วเปิด cab ได้ เบาะภายในขาวสะอาดนะครับ วิทยุเปิดใช้งานได้ครบนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ เย็นจนทำฮดพอแล้วครับแอร์ อ่ามาครับตากล้องมาเลยสวยๆเลยครับน็อตฝาแก้มนี่ไม่ถอดเลยนะครับนี่ไม่ได้พลิกคว่ำเลยนะครับ โอเค ดูเม็ดอาร์ค แน่นแน่นเนาะนี่อืม เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นเม็ดเม็ดนะปั่นเม็ดสลีผลแล้วมาครับมา สีสวยเลยครับ สีสวยเดิมบาง สีสวย Prerunner นะครับสภาพได้เดิมทั้งคันเลยนะครับโคตรสวยโคตรคุ้ม ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ยังรอนใหม่สวยเลยครับ ตากล้องดูครับเนี่ยงามนะตากล้องเนาะนี่บูครับโบขึ้นสนิมเลยเด้อคันนี้นะ นี่ครับ เอ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับผม มาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสีงามขนาดเลยครับคันนี้นะครับผมทุกคน อ่า เป็นกระจกไฟฟ้านะครับอ่าเปิดแคปได้ นะครับนี่ สติกเกอร์โรงงานนะครับยังอยู่ครบเนี่ยแท้ดูง่ายนิดเดียวนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับผมเลขไมล์ รถใช้งานเลขไมล์ เลขไมล์แสนหก อืมใช้งานบ่หลายครับใครที่หารถไปใช้งานเนี่ยคุ้มๆเลยคันนี้นะ เราสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งบัด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายโอเคเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้าง อืมแห้งแห้งนิ่มนิ่ม เดิมเลยนะครับอ่า แผ่นคานหน้านะครับผมตัว L นะครับ แผ่นเพจสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบใหม่เอี่ยมล้างสะอาดหมดจดเครื่องแห้งเกียร์ดี ดูไหมพ่นไอแสดงว่าเครื่องหลวมนะครับถ้าไม่พ่นไอแสดงว่าเครื่องแน่นคุ้มแน่นอน ชักยาวๆเข้าไปก็แห้งสนิทชิดเลยนะครับไม่มีพ่นไม่ไอโอเค Prerunner ปีศูนย์เก้า สองพันเก้าตัวสูงครับพรบพรบภาษีปีหกเก้า ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ต่อรองได้นะครับ รถคัดเกรด เอ มาให้แล้วไม่อุบัติเหตุหนักไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมสอนรามจัดให้แล้ววันนี้ขอบคุณครับ